โอ้โห น้องใหม่ของน้าเล็ก เนี่ยเพิ่งได้มาชำฮะเนี่ย สลัดไดป่าหรือว่าสลัดไดบ้านของพวกเรา สลัดไดบ้านๆแถวเรานะไม่ใช่ว่าสลัดไดจากต่างประเทศ หนามใหญ่ๆต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวเตรียมไว้เป็นต้นพันธุ์ต้นต่อ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ก็ มุมกาแฟดีๆมีสาระกับน้าเล็กฮะ ตื่นเช้ามาก็ ดูแลสุขภาพตัวเองนะ ออกกำลังกายฮะ วันนี้ ถึงแม้ฝนจะตกน้าเล็กก็ยังมี สถานที่ที่ออกกำลังกายได้ก็คือใต้ถุนแฟลต เราไม่ได้วิ่งก็เดินไปเดินมาใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง แค่นี้เราก็มีเหงื่อแล้วนะ กระตุ้นเรื่องของการทำงานของหัวใจการทำงานของกล้ามเนื้อ การทำงานของปอดนะระบบไหลเวียนเลือด นี่แหละ ใช้เวลาเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะ ทำกิจกรรมอะไรเนี่ย ยามเช้าเนี่ย ทำให้ สุขภาพเราดีสุขภาพจิตสุขภาพกายเราถือว่าโอเคนะ การที่จะอยู่กับโลกปัจจุบันให้ได้เนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเอง ไว้ ก่อนนะอย่าไปรอให้ อย่าบอกว่ามียาดีๆมีอาหารเสริมดีๆ ไอ้นู่นไอ้นี่ อย่าไปหวัง อย่างเดียว อย่าไปหวังพึ่ง อะไรคนอื่น มีเวลาให้ตัวเองนะ จัดการกับตัวเองดูแลสุขภาพตัวเอง มีวินัยกับตัวเอง แค่นั้น เราไม่มีข้ออ้างนะไม่มีข้ออ้างบอกว่าโอ้โหวันนี้ฝนตกไม่ใช่ เรายังมีสถานที่ที่จะออกกำลังกายได้ นี่แหละ รู้จักสร้างวินัยตัวเองมันก็จะมีภูมิคุ้มกันให้ตัวเองมันก็จะทำให้ เรามีระเบียบมีวินัยนะ การเดินการทำงานอะไรทุกอย่างมันก็จะเป็นองค์ประกอบกันทำให้เรา สามารถที่จะ ก้าวผ่านได้แทบทุกเรื่อง เรื่องหนักก็จะกลายเป็นเบาเรื่องเบาก็สำเร็จได้โดยง่ายนั่นแหละ สดชื่นกับวันเช้าวันฝนตกฮะ วันนี้ฝนตกตั้งแต่ หลังเที่ยงคืนฮะโอ้โห ตกตลอดเลยและเช้ามาก็ตก แต่นั้นเลยก็ สามารถที่จะตื่นเช้ามาออกกำลังกายได้โดยการเดินอยู่ใต้ถุนแฟลตนี่แหละ เสร็จแล้วก็เนี่ยกาแฟสักแก้วหนึ่งมานั่งจิบ แล้วก็ชมไม้ของเรา วันนี้พามาดู สมาชิกใหม่ของน้าเล็กนี้สวยๆทั้งนั้นเลย สวยสุดๆเนี่ย ก็เป็นสลัดไดป่านะ สลัดไดที่ อยู่ตามป่าบ้านเราเนี่ยแหละ เห็นว่าหนามของเขาเนี่ยโอ้โหเนี่ยใหญ่มากๆหนามแข็งมากเนี่ยฮะ จับทีไรได้เลือดทุกทีเลย ก็กะว่าจะเอามา ชำดูแล้วก็อาจจะ ให้รากเขาติดก่อนแล้วก็จะ ใช้สายพันธุ์ แบบเนี้ยเนี่ยสายพันธุ์ที่เรามี ทั่วไปเนี่ยสลัดไดด่างบ้างสลัดไดเขียวบ้างนะ สลัดไดขาวบ้าง เอา เชื่อมติดกันนะว่ามันจะสวยขนาดไหนลองดูฮะลองดู เรามีอะไรเล่นกันเพลินๆอีกเยอะเลย เนี่ย สนุกกับมันฮะ ตื่นเช้ามีความสุข มาสนุกกับ ไม้ที่เราปลูกไว้ มันก็จะมีอะไรเล่นที่หลากหลาย แม้จะฝนตกมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคให้น้าเล็ก เรื่องของออกกำลังกายได้เรื่องของการถ่ายทำคลิปได้ อยู่ในร่มเราก็ทำได้ นะ ไม้ของเราสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยสวยงามฮะเป็นลักษณะสลัดไดที่มันมีสามเหลี่ยมนะ เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็แตกกิ่งออกสวยๆพร้อมกัน3ด้าน ความสมดุลของแต่ละต้นก็โอเคฮะสวยงาม แล้วก็ไปเลือกตัดมาชำ ส่วนอีกลำหนึ่งเนี่ยตรงๆเนี่ยดูว่าเขาจะขึ้นไปยังไง นั่นแหละคือความสุขของเราฮะนะ ทำในสิ่งที่เรามีความสุขสิ่งที่เราสบายใจเนี่ยก็ ไม่ต้องไป รอให้ใครเข้ามา บอกว่า เราดีเราเก่งฮะ ตื่นมายิ้มให้ตัวเอง ชื่นชมตัวเองชื่นชมผลงานตัวเอง แล้วก็แบ่งปัน นะ3เรื่องนี้นะ ถ้าทำได้แล้วเราก็จะมีความสุข ในวันวันนั้นๆนะยิ่งทำได้ต่อเนื่อง ยิ่ง มหาศาล ง่ายๆ3เรื่อง นะ ตื่นมายิ้มให้ตัวเอง ยิ้มอย่างมีความสุข ยิ้มขอบคุณตัวเองที่ตื่นขึ้นมาโอ้ เจอบรรยากาศที่สดชื่นแบบนี้ อย่างที่สองก็คือชื่นชมตัวเอง ไม่ต้องไปรอคนอื่นเขาชื่นชมหรอกฮะ เราไม่ได้ไปต้องไปยืมจมูกใครให้หายใจ ไม่ต้องไปรอเสียงตบมือเสียงปรบมือจากคนอื่น ตบมือให้ตัวเอง ขอบคุณตัวเองนะชื่นชมตัวเอง เนี่ย แล้วเราก็จะก้าวเดินไปอย่าง มีความมั่นใจ แล้วเมื่อได้สองอย่างนี้เรื่องที่3ก็คือเรื่องของการแบ่งปันให้คนอื่น แบ่งปันในสิ่งที่เรามี สิ่งเราพอแบ่งปันได้ มีเงินก็แบ่งปันเงินมีทองก็แบ่งปันทอง <laughs> ก็คือทองพันช่างฮะ เฮียป๋องก็ยังมาแบ่งปันน้าเล็กเลย นะ หรือไม่ก็ฟิโลทองเนี่ยก็แบ่งปันได้นะ เรามีอะไรเราก็แบ่งปัน โดยที่เราไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อน มีความรู้ก็แบ่งปันความรู้นะ มีความสุขก็แบ่งปันความสุข เนี่ย เราจะอยู่ในสังคมได้ อย่างสุดยอด บรรยากาศดีๆก็แบ่งปันบรรยากาศดีๆเห็นไหม เพราะฉะนั้น ใครที่มาดูช่องน้าเล็ก รับรองว่าได้แน่นอนฮะ ได้ทั้งความสุขได้ทั้งความรู้ ได้บรรยากาศดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ